มีองค์หลวงพ่ออยู่ครับ สาธุสาธุ นี่ครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ บางใหญ่นะครับนนทบุรีครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดนะครับเราไปดูว่า ด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระ ในอุโบสถนะครับไปครับเดี๋ยวไปเข้าไปข้างในครับ ครับนี้เราเดินมานะครับด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดท่าบันเทิงธรรมครับ ด้านนี้เป็นโรงเรียนวัดท่าบันเทิงธรรม อันนี้เป็นพระศิวลีครับ นะครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่อุโบสถกันครับ ครับ แอดมินก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ นี่ครับด้านนี้เป็น โรงเรียนวัดท่าบันเทิงธรรม นี่ครับอยู่ติด คลองบางใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูกัน ครับไปไหว้พระกันก่อน วัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ชาวบ้าน เดิมๆก็จะเรียกวัดท่าวัดหน้า ครับนี่ครับเดี๋ยวเรา เจอจุดนี้เดี๋ยวมาไหว้พระก่อนครับ นี่ครับ โอ้สาธุสาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับ ไปดูด้านใน อ๋อเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เป็นพระพุทธบาทจำลองครับ มีองค์หลวงพ่ออยู่ครับ สาธุสาธุ นี่ครับด้านในมณฑปนะครับ มีพระพุทธบาทจำลองอยู่ครับ งดงามมากๆ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับ สาธุสาธุ ครับตอนนี้เราออกมาด้านนอก ออกมาด้านนอก ออกมาด้านนอกศาลามณฑปเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในโบสถ์ในวิหารไม่ทราบว่าเปิดหรือเปล่านะครับ แอดมินเพิ่งเคยมาครั้งแรก ครับ นี่ครับมาดูประวัติคร่าวๆนิดนึง วัดท่าบันเทิงธรรม นะครับ วัดท่าบันเทิงธรรมอยู่ที่ตำบลบางใหญ่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มระหว่างคลองบางใหญ่ และคลองบางสโหน มาบรรจบกันนะครับ ในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้า รัชกาลที่ 3กล่าวกันว่าวัด ผู้สร้างวัดนี่คือหม่อม เจ้าหญิงคอยท่าปาโมท จึงมีชื่อว่าวัดท่า ต่อมาราวปี 2491 ได้เพิ่มนามวัดเป็นวัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ สิ่งสำคัญภายในวัดก็จะมีอุโบสถ มีพระพุทธรูปประธานนะครับ ชื่อหลวงพ่อหมอนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูด้านในครับ ไม่รู้ เหมือนน่าจะปิดนะอุโบสถ อุโบสถปิด นะครับ นี่ครับ อุโบสถสวยงามแต่ปิดนะ นี่มีวิหารเก่าแก่ด้วย นี่ น่าเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ มีศิลปะที่งดงามนะครับ มีอุโบสถหลังใหม่ นี่ครับ เปิดวันนี้ อุโบสถได้ปิด วิหารอุโบสถหลังเก่านี่สวยงามมาก ครับวัดท่าบันเทิงธรรม สาธุสาธุ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะครับ อุโบสถหลังเก่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันด้านในครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาใน อุโบสถหลังเก่าแล้วครับ ครับหลวงพ่อหมอครับ หลวงพ่อหมอวัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เปิด นะครับ ไหว้พระก่อนครับสาธุสาธุ สาธุสาธุ สักการะหลวงพ่อหมอครับสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราจะทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับ สาธุสาธุ สาธุ นี่ครับหลวงพ่อหมอครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันครับ จิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็นลาย ดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับ สาธุสาธุ ครับตอนนี้เราออกมาด้านนอก อุโบสถหลังเก่าครับนี่ เดิมเป็นอุโบสถหลังเก่า มีซุ้มเสมาครับ นี่ครับด้านในก็มีอุโบสถหลังใหม่ครับ แต่ว่าอุโบสถหลังใหม่ไม่ได้เปิดนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่อุโบสถหลังเก่า ประดิษฐานหลวงพ่อหมออยู่ครับ สวยงามมาก นี่ครับดู ลักษณะ <coughs> สถาปัตยกรรมนะครับ หน้าบันนะครับงดงามมากครับ สาธุ แล้วเดี๋ยวเราเดินต่อไปด้านอื่นครับ นี่ครับตัวอุโบสถ <coughs> ลายซุ้มหน้าต่างซุ้ม ประตูนะครับ เป็นดอก เหมือนดอก อะไรเอ่ย เป็นลายดอกไม้นะครับ แต่แอดมิน มันจะไม่เอ่ยเดี๋ยวผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ ศาลา อีกหลังหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ นะครับสาธุสาธุ นี่เป็นศาลาครูบาอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไป กราบ สักการะ สาธุสาธุ ครับเป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ สาธุสาธุ นี่ครับเราออกมาด้านนอกแล้วนะครับตอนนี้ ครับ เป็นศาลาครูบาอาจารย์นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปด้านนอกไปดูแถวริมน้ำกันนะ โหนี่ ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย มีลูกเนี่ย แอดมินไม่รู้จักลูกอะไร <laughs> ลูกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นทางไป นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูนิดไหม นะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกัน ไปชม ริมน้ำนะครับเพราะว่าจะติดอยู่กับ ริมคลองบางใหญ่นะครับ บรรยากาศภายในวัดก็จะร่มรื่นเงียบ นะครับ นี่ ให้ดูภาพดูบรรยากาศ รวมๆ ประมาณนี้นะครับ วัดท่าบันเทิงธรรมครับ นะ วันนี้ก็มี เจดีย์ก่อสร้าง น่าจะเป็นอาคารของโรงเรียนหรือเปล่านะครับแอดมินไม่แน่ใจ อันนี้มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นี่ ครับวัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ ครับเดี๋ยวเรา มาที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนครับ นี่ครับ อยู่ริมน้ำครับหรือริมคลองบางใหญ่ครับสาธุสาธุ นี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับเนี่ย ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ สาธุสาธุ นะครับวัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ ครับตอนนี้เราเดินมาที่แพ ริมน้ำครับ ครับ แพริมน้ำ โอ้วัดท่าบันเทิงธรรม นี่ครับบรรยากาศ โอ้ตรงนู้นเป็นวัดหลังบางนะครับ ด้านนู้นเป็นวัดหลังบาง นะ นี่ครับบรรยากาศทางด้านริมน้ำ อยู่คลองบางใหญ่ครับ ครับ ลมลื่นเงียบนะครับ เป็นเขตอภัยทาน อยู่ริมน้ำครับเดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปด้านในนู้นนิดนึง เดี๋ยวเราลองเดินไป ดูป้ายหน้าวัดนี่ครับ นี่ครับมีต้นสาระ เนี่ย เนี่ยเดิมวัด ชาวบ้านจะเรียกว่าวัดหน้านะครับ ซึ่งคู่กับวัดหลังคือวัดหลังบางนะปัจจุบันนี่คือวัดหลังบาง นี่โอ้โหต้น ลูกสาระเต็มหมดเลย นี่ครับวัดท่าบันเทิงธรรมครับ <coughs> ในอดีตก็น่าจะเป็น ป้ายหน้าวัดครับ แต่ปัจจุบันนะครับ <coughs> ถนนหนทางเริ่มมีมาครับ เลยเปลี่ยนการสัญจร โดยทางเรือมาเป็นทางบกกันหมดนะครับ นี่ครับ วัดท่าบันเทิงธรรม นี่ดูบรรยากาศชาวบ้านอยู่ฝั่งโน้น <coughs> โอ้กำลังก่อสร้างเลยครับ <coughs> กำลังก่อสร้าง ครับก็จะประมาณนี้นะครับวัดท่าบันเทิงธรรมอยู่ที่บางใหญ่นะครับ นี่บางใหญ่ นู่นโหกำลังก่อสร้างเลย กำลังก่อสร้างใหญ่เลยนะครับ ครับ ก็จะขอปิดคลิป <coughs> วัดท่าบันเทิงธรรมไว้ประมาณนี้นะครับครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ เราพามาไหว้พระวัดท่าบันเทิงธรรมนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะ ลองเดินไป ดูฝั่งนู้น นี่คือวิถีชุมชนริมน้ำนะครับริมคลองบางใหญ่ นะครับ เราก็จะขอปิดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ เราไปเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ